สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องพังนำโชค family ตามเคยนะคะ นำโชคนะคะ วันนี้อากาศหนาวมากๆเลยค่ะ วันนี้ท้องฟ้าครึ้มนะคะแม่แม่คะ พายุเข้ามาหลายวันแล้วนะคะ ฝนตกปรอยๆนะคะ ตั้งแต่เช้าอากาศหนาวเย็นเลยนะคะ วันนี้ ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่อเล็กนะคะ สวัสดีค่ะก่อนเลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณแม่อเล็กค่ะ วันนี้ได้ส่งหญ้าสดๆนะคะ แล้วก็กล้วยหวานๆมาให้นำโชคได้ทานนะคะ ดูท้องฟ้าสิคะคุณแม่คะ วันนี้มืดครึ้มมาเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ลมก็แรงนะคะ อากาศก็หนาวค่ะ
อากาศไฟดับ
พ่อควานได้ตักน้ำมาล้างกล้วยให้นำโชคนะคะ
ครับ มาเลย กล้วยนำโชคไหม
อ่ะน้องแพรมาป้อนกล้วยพี่นำโชคเร็ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวล้างก่อนนะคะ ล้างก่อน
เสื้อขึ้นก่อนเสื้อ
เอาแขนเสื้อขึ้นให้ลูกอะ
ขึ้นก่อน
เอาแขนเสื้อขึ้นก่อนลูก เอาแขนเสื้อขึ้นก่อน
แล้ว
วันนี้อากาศหนาวนะคะ ทุกคนใส่เสื้อกันหนาวนะคะ นำโชควันนี้ก็หนาวนะคะ ขึ้นมาบ้านไม่ได้ลงจากบริเวณบ้านเลยนะคะ คุณแม่คะเพราะว่า กลัวฝนตกและอากาศก็หนาวนะคะ
ฝนลิน
ฝนลินๆตั้งแต่เช้าลมก็แรงนะคะ ดูมือนำโชคสิคะ ยืดคอตั้งแต่ ยังล้างไม่เสร็จเลย ขอบคุณจ้าดังๆก่อนลูก จ้าดังๆก่อน ป้อนไม่ทันเลยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวก็ร้อน เมื่อวันสองวันก่อนนะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ
เปียกเสื้อแล้วนะ
พายุก็ถล่มนะคะ ที่ว่ามีช้างบาดเจ็บนะคะพ่อควานก็มาอยู่เป็นเพื่อนนำโชคนะคะ บริเวณนี้ก็โล่งมากเลยนะคะ คุณแม่คะ แม่ควานก็มีแต่ยกมือภาวนาให้พ่อควานกับนำโชคปลอดภัยนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้ก็โล่งไม่มีที่หลบพายุเลยนะคะ พ่อควานได้นำฟางนะคะ ฟางที่อยู่บนเตียงนี้นะคะ
ว่าดีเยอะเลย
สองก้อนแล้วพ่อควานก็มานั่งแอบหลบอยู่ใต้เตียงตรงนี้นะคะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ คิดว่ายังไงก็ไม่อยู่เหมือนกันนะคะ ถ้ามาโดนตรงๆนะคะ วันนั้น
โชคเลย เอาโซ่ที่เราจุบโชค
เพราะว่าบริเวณนี้ก็จะโล่งนะคะ แม่ควานก็กลัว
โชค
แต่ก็ปลอดภัยมาก็
หนูจุ๊บโชค
ใช่
ดีแล้วค่ะ ช่วงนี้พายุเข้าบ่อยมากเหลือเกินนะคะ
ชอ บ มันจุบตรงวงเลย
ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่เมตตาพังนำโชคมาโดยตลอดนะคะ
ทำไมวงมันรีบจัง
ทุกๆอาทิตย์เลยนะคะ แม่ควานก็ขออวยพรให้คุณแม่นะคะ จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วให้คลาดปลอดภัยนะคะ พระครูประกำช้างปกปักรักษา
โชคนู่น
ขอบคุณค่าก่อนนำโชค
เจริญในหน้าที่การงานนะคะ
จ้าก่อนแล้วขอบคุณค่าก่อน เออ
นำโชคขอบคุณคุณแม่เสียงดังมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย คุณแม่ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
จบเลย
เดี๋ยวก็ร้อนร้อนจนแบบ
ไปเอาย่าได้เลย
ร้อนมากๆเลยนะคะ คุณแม่คะเดี๋ยวก็หนาวนะคะ วันนี้หนาวลมแรงมากๆเลยค่ะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ น้องแพรก็แบกยามาให้พี่นำโชค ใส่เสื้อกันหนาวทุกคนวันนี้ เราเมื่อวานก่อนร้อนแบบตับแตกเลยนะคะ คุณแม่ขาวันนี้เย็นแบบเย็นมากๆเลยนะคะ ถึงขั้นแบบผิงไฟเลยนะคะ คุณแม่ขาต้มน้ำอาบเลยนะคะ วันนี้
เอาน้ำมานี่
เพราะว่าอากาศเย็นมากๆเลยค่ะนำโชคก็หนาวนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปเล่นน้ำชีนะคะ อยู่แต่บนบ้านตรงนี้บริเวณนี้นะคะ ไม่ได้ลงข้างล่างกลัวฝนจะมานะคะ
ลักกล้วยละ
ช่วงนี้แม่ควานกับพ่อควานก็เป็นห่วงน้องนะคะ เพราะว่า ต้องดูบรรยากาศนะคะ ถ้าวันไหนมีลมแรง เมื่อวานลมแรงตอนเย็นๆประมาณ2 ทุ่ม แต่ว่าไม่ถึงกับแรงมากนะคะพ่อควานก็ออกมาหานำโชคนะคะ เพราะว่ากลัวน้องจะอยู่คนเดียวแล้วก็กลัวพายุนะคะ ถ้ามีฝนมาก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะคะ แต่กลัวจะมีลมพายุพัด เห็นแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยค่ะ ที่ว่าช้างวันนั้นที่โดนงวงขาดนะคะ แม่ควานไปผ่านหมู่บ้านเขานะคะเสาไฟฟ้าหักไป2ต้นนะคะ คุณแม่คะแล้วก็เอ็นเอียงก็5ต้นนะคะ บริเวณที่โดนนะคะ แถวหมู่บ้านนั้นก็สังกะสีสันไทยอะไรออกหมดเลยนะคะ แม่ควานเห็นแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยค่ะ เป็นห่วงนำโชคนะคะ พ่อควานว่าจะมุงสังกะสีตรงนั้นให้เสร็จแล้วก็จะได้มานอนเป็นเพื่อนนำโชคแต่ก็ยังไม่เสร็จสักทีนะคะคุณแม่คะ มาอยู่เป็นเพื่อนนำโชควันไหนก็ถ้าฝนตกก็เปียกทุกครั้งเลยนะคะ ไม่มีที่หลบนะคะพ่อควานหลบอยู่ใต้เตียงอาศัยฟางสองก้อนนะคะ เป็นที่หลบลมนะคะ
แม่
ตอนนี้ก็ กินกล้วยหมดไปแล้วถุงหนึ่งนะคะ ก็กินหญ้าสดๆอร่อยมากเลยนะคะ ขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณอีกนะคะคุณแม่ขาแม่ควานก็มี แต่10 นิ้วมือพนมแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่เมตตาครอบครัวพังนำโชคมาตลอดนะคะ มีคุณแม่ท่านเดียว นะคะที่ เอ็นดูนำโชคมาตลอดเลยนะคะ แม่ควานก็ ดีใจและซาบซึ้งน้ำใจมากๆเลยค่ะที่ไม่เคยลืม พังนำโชคเลยนะคะ วันนี้น้ำโชคน้ำตาไหลนิดนึงนะคะเพราะว่าลมแรงมากๆเลยค่ะเดี๋ยวแม่ควานจะซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตาจะ แฉะๆนิดหน่อยนะคะเพราะว่าลมแรงค่ะ ถ้ามีลมแรงนะคะตาเขาก็จะแฉะๆน้ำตาจะไหลนิดหนึ่งนะคะเป็นธรรมชาติของช้างนะคะที่โดนลมนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยค่ะคุณแม่คะไม่ทราบว่าช่วงนี้เป็น ฤดูหนาวหรือว่า เดือนเมษากันแน่นะคะแม่ควานก็ สับสนไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงจนปรับตัวไม่ทันเลยนะคะ เมื่อ2 วันก่อนก็ร้อนร้อนแบบ แม่ควานนี่มาตัดหญ้าให้นำโชคนะคะคุณแม่คะ ผื่นขึ้นเต็มคอเลยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนไปนอนกลางคืนก็คันก็แสบนะคะ แต่มาวันนี้ต้องใส่เสื้อกันหนาวค่ะคุณแม่คะต้องค้นหาเสื้อในตู้เสื้อผ้าเลยนะคะเพราะว่า หนาวนะคะต้องหาเสื้อกันหนาวเลย ขอให้คุณแม่นะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทางคุณแม่ฝนตกหรือเปล่านะคะ หนาวหรือเปล่าคะ ทางนำโชคนี้ มีทั้ง3 ฤดูเลยค่ะคุณแม่ค่ะใน2-3 วันมานี้ ทั้งร้อนนะคะทั้งพายุทั้งลมทั้งฝนนะคะทั้งหนาวก็มาพร้อมๆกันเลยนะคะคุณแม่คะ นำโชคทานอร่อยมากเลยนะคะ สดๆเขียวๆนะคะ กล้วยก็ทานไปแล้วถุงหนึ่งเมื่อกี้นะคะ ขอบพระคุณไปยังช่องพลายวันชัยนะคะที่เป็นสะพานบุญ มาส่งหญ้าหวานๆและกล้วย หวานๆนะคะหญ้าสดๆให้นำโชคนะคะขอบพระคุณไปยังคุณแม่อเล็กอีกครั้งค่ะ ขอให้คุณแม่นะคะ เจริญในหน้าที่การงานนะคะ ร่ำรวยเฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปนะคะ คุณแม่คะ ที่เมตตาสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะคะ นำโชคก็ทานเก่งจังเลยนะคะ ลูกสาวคุณแม่เนี่ย ถุงหนึ่งกล้วยแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีนะคะ คุณแม่คะ ยาก็ มัดหนึ่งก็คำหนึ่งเลยนะคะ คุณแม่คะขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณอีกค่ะ แม่ควานขออนุญาต จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คุณแม่คะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ